ในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ บอกก่อนว่ากาแฟอร่อยมากนะครับ สถานที่ก็สวยงามมากๆ เพราะผมอยู่ที่ศิวาคาเฟ่นะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยากจะบอกว่าทุกคนควรจะแวะมาอย่างยิ่งนะครับ เรามาถ่ายทำดวงในปี สองห้าหกแปด กันนอกสถานที่ ผมอยู่กับไบทีวีตรงนี้นะครับ และในปี สองห้าหกแปด สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดาวนะครับมีมีการขยับเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ดาวพฤหัสก็จะเดินไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ในปี สองห้าหกแปด ในช่วงประมาณกลางกลางเดือนพฤษภาคมเป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลาประมาณ สี่ทุ่มนะฮะ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ น ดาวพฤหัสย้าย ก่อนหน้านั้นวันที่ ห้า พฤษภาคม ดาวราหูย้ายเวลาประมาณ เก้าจุดสี่สี่ น แล้วช่วง สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์ก็ขยับเดินหน้านะครับ ของเขาแบบงงๆฮะ แล้วก็ไปขยับอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณสิงหาคมนะครับ แต่เอาเถอะครับทั้งสามดาวนี้เป็นดาวใหญ่ระดับ Godfather ทั้งสิ้น และชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ในปี สองห้าหกแปด นะครับ ต้องบอกว่าเป็นปีที่คุณมีความจุกจิกและยุ่งยุ่งใจในเรื่องการเงินอยู่ในช่วงต้นต้นปี เหมือนกับมันหมุนไม่ค่อยทัน แต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดี และจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงประมาณกุมภามีนาเมษาช่วงนั้นนะครับ รายจ่ายมีจุกจิกก็จริง แต่จะมีตัวช่วยมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ให้ผ่านไปได้ด้วยดี พอไปถึงช่วงประมาณพฤษภามิถุนาจะจุกจิกในเรื่องของงานนิดนึง กรกฎาสิงหานะครับ งานไปได้ดีจะมีอะไรที่ทำให้สะดุดบ้างเล็กน้อยก็จะเป็นในเรื่องของบริวาร พอกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นการเงินดีตลอด ปี สองห้าหกแปด นะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณมีโอกาสจะได้ตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ แต่จะเป็นการตัดสินใจที่ดี สิ่งหนึ่งเลยที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องพึงระวังในปี สองห้าหกแปด ก็คือสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ค่อยโอเคนัก พยายามไปมาหาสู่บ้าง พยายามนะครับ ให้ท่านได้เห็นหน้าเห็นตาเราบ่อยๆ ใครที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างประเทศ พยายามหาเวลากลับไปหาพ่อแม่บุพการีบ้าง ผมว่าจะดีกับดวงชะตาของคุณอย่างมากๆทีเดียว สิ่งที่อยากกระติงและเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกเอาไว้ในช่วงที่ดาวพฤหัสมันเดินเป็นมรณะนั้น พยายามอย่าไปทำอะไรที่เสี่ยงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงต่อกฎหมายหรือเสี่ยงในลักษณะที่เราไม่มีความถนัดก็ตาม มีโอกาสจะผิดพลาดสูง นี่คือสิ่งที่อยากกระติงและเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ แต่อย่างไรก็ดีผมสรุปแล้วนะครับ ประมวลจากดวงดาวแล้ว ดาวเดินในทางที่ดีมากกว่าเสีย มีดาวพฤหัสดวงเดียวที่เดินเป็นมรณะ แต่ก็เตือนไปแล้วในเรื่องดังกล่าว นอกนั้นแล้วดาวเดินไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้นนะครับ ดาวพฤหัสเดินอยู่ในเรือนที่แปดเนี่ยเขาเรียกเป็นพินทุบาทนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าพยายามทำอะไรด้วยความระมัดระวังอย่าไปทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยงนะครับ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ฟังกันชัดๆนะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะในปี สองห้าหกแปด ความรักก็ดำเนินไปได้ดีนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วยังคบหากันไปได้ ดีนะครับน่าจะได้อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นจากคนรักคู่ครองนะครับคนโสดจะคบใครขอให้ดูให้ดีผมมองว่าน่าจะมีคนเข้ามาเพราะผลประโยชน์นะครับทำยังไงก็แล้วแต่ชาวพิจิกอย่าไปเสียรู้นะครับในเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่ถูกเอาเปรียบเกี่ยวเรื่องของความรักก็แล้วกันนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกและเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีขอบคุณที่ติดตามดูดวงดีบายทีวีบายทูเดย์ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลของซินแสหมิงขอบคุณศิวาคาเฟ่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบอีกครั้งนะครับบรรยากาศดีอาหารอร่อยมากอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆวันนี้ซินแสหมิงไปก่อนขอให้โชคดีขอให้ดวงดีทุกท่านสวัสดีนะครับ
ก็คือหมุนมาอีกมุมเลยใช่ไหม